ทุคติของผู้ทุศีนพิขุทั้งหลายเราจะแสดงธรรมะปริยายอันเป็นเหตุแห่งความกระเสือกกระสนไปตามกรรมแก่พวกเธอเธอทั้งหลายจงตั้งใจฟังให้ดีธรรมะปริยายอันแสดงความกระเสือกกระสนไปตามกรรมเป็นอย่างไรเล่าพิขุทั้งหลายสัตว์ทั้งหลายเป็นผู้มีกรรมเป็นของตนเป็นทายาทแห่งกรรม มีกรรมเป็นกำเนิดมีกรรมเป็นเผ่าพันุ์มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยกระทำกรรมใดไว้ดีก็ตามชั่วก็ตามจากเป็นผู้รับผลกรรมนั้นพิขุทั้งหลายคนบางคนในกรณีนี้เป็นผู้มีปกติทำปานาติบาตหยาบช้ามีฝ่ามือเปื้อนด้วยโลหิตมีแต่การฆ่าและการทุบตีไม่มีความเอ็นดูในสัตว์มีชีวิต เขากระเสือกกระสนด้วยกายกระเสือกกระสนด้วยวาจากระเสือกกระสนด้วยใจกายกรรมของเขาคตวจีกรรมของเขาคตมโนกรรมของเขาคตคติของเขาคตอุบัติของเขาคตภพิขุทั้งหลายสำหรับผู้มีคติคตมีอุบัติคตนั้นเรากล่าวคติอย่างใดอย่างหนึ่งในบรรดาคติสองอย่างแก่เขา คือเหล่าสัตว์นรกผู้มีทุกข์โดยส่วนเดียวหรือว่าสัตว์เดรัจฉานผู้มีกำเนิดกระเสือกกระสนได้แก่งูแมลงป่องตะขาบพังพรแมวหนูนกเขาหรือสัตว์เดรัจฉานเหล่าอื่นที่เห็นมนุษย์แล้วกระเสือกกระสนพิขูทั้งหลายผู้ตสัตย์ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้คืออุบัติย่อมมีแก่ภูตสัตย์ เขาทำกรรมใดไว้เขาย่อมอุบัติด้วยกรรมนั้นผัสสะทั้งหลายย่อมถูกต้องภูตสัตว์นั้นผู้อุบัติแล้วพิขุทั้งหลายเรากล่าวว่าสัตว์ทั้งหลายเป็นทายาทแห่งกรรมด้วยอาการอย่างนี้ดังนี้พิขุทั้งหลายคนบางคนในกรณีนี้เป็นผู้มีปกติถือเอาสิ่งของที่มีเจ้าของมีได้ให้ คือวัตถุอุปกรณ์แห่งทรัพย์ของบุคคลอื่นที่อยู่ในบ้านหรือในป่าก็ตามเป็นผู้ถือเอาสิ่งของที่เขาไม่ได้ให้ด้วยอาการแห่งขโมยเขากระเสือกกระสนด้วยกายกระเสือกกระสนด้วยวาจากระเสือกกระสนด้วยใจกายกรรมของเขาคตวจีกรรมของเขาคตมโนกรรมของเขาคตคติของเขาคต อุบัติของเขาคตพิขุทั้งหลายสำหรับผู้มีคติคตมีอุบัติคตนั้นเรากล่าวคติอย่างใดอย่างหนึ่งในบรรดาคติสองอย่างแก่เขาคือเหล่าสัตว์นรกผู้มีทุกข์โดยส่วนเดียวหรือว่าสัตว์เดรัจฉานผู้มีกําเนิดกระเสือกระสนได้แก่งูแมลงป่องตะขาบพังพรแมวหนูนกเขา หรือสัตว์เดรัจฉานเหล่าอื่นที่เห็นมนุษย์แล้วกระเสือกกระสนพิขุทั้งหลายภูตสัตว์ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้คืออุบัติย่อมมีแก่ภูตสัตว์เขาทำกรรมใดไว้เขาย่อมอุบัติด้วยกรรมนั้นผัสสะวทั้งหลายย่อมถูกต้องภูตสัตว์นั้นผู้อุบัติแล้วพิขุทั้งหลายเรากล่าวว่าสัตว์ทั้งหลายเป็นทายาทแห่งกรรม ด้วยอาการอย่างนี้ดังนี้ทิขุทั้งหลายคนบางคนในกรณีนี้เป็นผู้มีปกติประพฤติผิดในกามคือประพฤติผิดในหญิงซึ่งมารดารักษาบิดารักษาพี่น้องชายพี่น้องหญิงหรือญาติรักษาอันทำร,รักษาเป็นหญิงมีสามีหญิงอยู่ในสินไหมโดยที่สุดแม้หญิงอันเขามั่นไว้ด้วยการคล้องพวงมาลัย เป็นผู้ประพฤติผิดจารีตในรูปแบบเหล่านั้นเขากระเสือกกระสนด้วยกายกระเสือกกระสนด้วยวาจากระเสือกกระสนด้วยใจกายกรรมของเขาคตวจีกรรมของเขาคตมโนกรรมของเขาคตคติของเขาคตอุบัติของเขาคตภพิขูทั้งหลายสำหรับผู้มีคติคตมีอุบัติคตนั้น เรากล่าวคติอย่างใดอย่างหนึ่งในบรรดาคติสองอย่างแก่เขาคือเหล่าสัตว์นรกผู้มีทุกข์โดยส่วนเดียวหรือว่าสัตว์เดรัจฉานผู้มีกำเนิดกระเสือกระสนได้แก่งูแมลงป่องตะขาบพังพรแมวหนูนกเขาหรือสัตว์เดรัจฉานเหล่าอื่นที่เห็นมนุษย์แล้วกระเสือกระสนพิขุทั้งหลาย ภูตสัตว์ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้คืออุบัติย่อมมีแก่ภูตสัตว์เขาทำกรรมใดไว้เขาย่อมอุบัติด้วยกรรมนั้นผัสสะท,ทั้งหลายย่อมถูกต้องภูตสัตว์นั้นผู้อุบัติแล้วพิขุทั้งหลายเรากล่าวว่าสัตว์ทั้งหลายเป็นทายาทแห่งกรรมด้วยอาการอย่างนี้ดังนี้พิขุทั้งหลายคนบางคนในกรณีนี้ เป็นผู้มีปกติกล่าวเท,ท็จไปสู่สภาก็ดีไปสู่บริษัทก็ดีไปสู่ท่ามกลางหมู่ญาติก็ดีไปสู่ท่ามกลางศาลาประชาคมก็ดีไปสู่ท่ามกลางราชสกุลก็ดีอันเขานำไปเป็นพยานถามว่าบุรุษผู้เจริญท่านรู้อย่างไรจงกล่าวไปอย่างนั้นดังนี้บุรุษนั้นเมื่อไม่รู้ก็กล่าวว่ารู้ เมื่อไม่เห็นก็กล่าวว่าเห็นเมื่อเห็นก็กล่าวว่าไม่เห็น away away. เ,เพราะเหตุตนเองเพราะเหตุผู้อื่นหรือเพราะเหตุเห็นแก่อามิตไร่ไรก็เป็นผู้กล่าวเท็จทั้งที่รู้อยู่เขากระเสือกกระสนด้วยกายกระเสือกกระสนด้วยวาจากระเสือกกระสนด้วยใจใกายกรรมของเขาคตวัจีกรรมของเขาคตมโนกรรมของเขาคต คติของเขาคตอุบัติของเขาคตพิขุทั้งหลายสำหรับผู้มีคติคตมีอุบัติคตนั้นเรากล่าวคติอย่างใดอย่างหนึ่งในบรรดาคติสองอย่างแก่เขาคือเหล่าสัตว์นรกผู้มีทุกข์โดยส่วนเดียวหรือว่าสัตว์เดรัจฉานผู้มีกำเนิดกระเสือกระสนได้แก่งูแมลงป่องตะขาบพังพรแมว หนูนกเขาหรือสัตว์เดรัจฉานเหล่าอื่นที่เห็นมนุษย์แล้วกระเสือกกระสนพิขุทั้งหลายภูตสัตว์ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้คืออุบัติย่อมมีแก่ภูตสัตว์เขาทำกรรมใดไว้เขาย่อมอุบัติด้วยกรรมนั้นผัสสั์ทั้งหลายย่อมถูกต้องภูตสัตว์นั้นผู้อุบัติแล้วพิขุทั้งหลายเรากล่าวว่าสัตว์ทั้งหลายเป็นทายาทแห่งกรรม ด้วยอาการอย่างนี้ดังนี้ที่ขูทั้งหลายคนบางคนในกรณีนี้เป็นผู้มีวาจาส่อเสียดคือฟังจากฝ่ายนี้แล้วไปบอกฝ่ายโน้นเพื่อทำลายฝ่ายนี้หรือฟังจากฝ่ายโน้นแล้วมาบอกฝ่ายนี้เพื่อทำลายฝ่ายโน้นเป็นผู้ทำคนที่สามัคคีกันให้แตกกันหรือทำคนที่แตกกันแล้วให้แตกกันยิ่งขึ้น พอใจยินดีเพลิดเพลินในการแตกกันเป็นพวกเป็นผู้กล่าววาจาที่กระทําให้แตกกันเป็นพวกเขากระเสือกกระสนด้วยกายกระเสือกกระสนด้วยวาจากระเสือกกระสนด้วยใจกายกรรมของเขาคตวจีกรรมของเขาคตมนโนกรรมของเขาคตคติของเขาคตอุบัติของเขาคต พิขุทั้งหลายสำหรับผู้มีคติคตมีอุบัติคตนั้นเรากล่าวคติอย่างใดอย่างหนึ่งในบรรดาคติสองอย่างแก่เขาคือเหล่าสัตว์นรกผู้มีทุกข์โดยส่วนเดียวหรือว่าสัตว์เดรัจฉานผู้มีกำเนิดกระเสือกระสนได้แก่งูแมลงป่องตะขาบพังพรแมวหนูนกเขา หรือสัตว์เดรัจฉานเหล่าอื่นที่เห็นมนุษย์แล้วกระเสือกกระสนพิขุทั้งหลายภูตสัตว์ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้คืออุบัติย่อมมีแก่ภูตสัตว์เขาทำกรรมใดไว้เขาย่อมอุบัติด้วยกรรมนั้นผัสสัตว์ทั้งหลายย่อมถูกต้องภูตสัตว์นั้นผู้อุบัติแล้วพิขุทั้งหลายเรากล่าวว่าสัตว์ทั้งหลายเป็นทายาทแห่งกรรม ด้วยอาการอย่างนี้ดังนี้ทิขุทั้งหลายคนบางคนในกรณีนี้เป็นผู้มีวาจาหยาบอันเป็นวาจาหยาบคายกล้าแข็งแสบเผ็ดต่อผู้อื่นกระทบกระเทียบผู้อื่นแวดล้อมอยู่ด้วยความโกรธไม่เป็นไปเพื่อสมาธิเขาเป็นผู้กล่าววาจามีรูปลักษณะเช่นนั้นเขากระเสือกกระสนด้วยกาย กระเสือกกระสนด้วยวาจากระเสือกกระสนด้วยใจกายกรรมของเขาคตวจีกรรมของเขาคตมโนกรรมของเขาคตคติของเขาคตอุบัติของเขาคตรพิขูทั้งหลายสำหรับผู้มีคติคตมีอุบัติคตนั้นเรากล่าวคติอย่างใดอย่างหนึ่งในบรรดาคติสองอย่างแก่เขาคือเหล่าสัตว์นรก ผู้มีทุกข์โดยส่วนเดียวหรือว่าสัตว์เดรัจฉานผู้มีกำเนิดกระเสือกระสนได้แก่งูแมลงป่องตะขาบพังพรแมวหนูนกเขาหรือสัตว์เดรัจฉานเหล่าอื่นที่เห็นมนุษย์แล้วกระเสือกระสนพิขูทั้งหลายผูตสัตว์ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้คืออุบัติย่อมมีแก่ภูตสัตว์เขาทำกรรมใดไว้ เขาย่อมอุบัติด้วยกรรมนั้นผัสสะทั้งหลายย่อมถูกต้องภูตสัตว์นั้นผู้อุบัติแล้วพิขุทั้งหลายเรากล่าวว่าสัตว์ทั้งหลายเป็นทายาทแห่งกรรมด้วยอาการอย่างนี้ดังนี้พิขุทั้งหลายคนบางคนในกรณีนี้เป็นผู้มีวาจาเพอเจอร์คือเป็นผู้กล่าวไม่ถูกการไม่กล่าวตามจริงกล่าวไม่อิงอัด ไม่อิงธรรมไม่อิงวินัยเป็นผู้กล่าววาจาไม่มีที่ตั้งไม่ถูกกาละเทศะไม่มีจุดจบไม่ประกอบด้วยประโยชน์เขากระเสือกกระสนด้วยกายกระเสือกกระสนด้วยวาจากระเสือกกระสนด้วยใจกายกรรมของเขาคตวจีกรรมของเขาคตมนโนกรรมของเขาคตคติของเขาคตอุบัติของเขาคต พิขุทั้งหลายสำหรับผู้มีคติคตมีอุบัติคตนั้นเรากล่าวคติอย่างใดอย่างหนึ่งในบรรดาคติสองอย่างแก่เขาคือเหล่าสัตว์นรกผู้มีทุกข์โดยส่วนเดียวหรือว่าสัตว์เดรัจฉานผู้มีกำเนิดกระเสือกระสนได้แก่งูแมลงป่องตะขาบพังพรแมวหนูนกเขา หรือสัตว์เดรัจฉานเหล่าอื่นที่เห็นมนุษย์แล้วกระเสือกกระสนพิขุทั้งหลายภูตสัตว์ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้คืออุบัติย่อมมีแก่ภูตสัตว์เขาทำกรรมใดไว้เขาย่อมอุบัติด้วยกรรมนั้นผัสัตว์ทั้งหลายย่อมถูกต้องภูตสัตว์นั้นผู้อุบัติแล้วพิขุทั้งหลายเรากล่าวว่าสัตว์ทั้งหลายเป็นทายาทแห่งกรรม ด้วยอาการอย่างนี้ดังนี้พิขุทั้งหลายคนบางคนในกรณีนี้เป็นผู้มากด้วยอภิชาเป็นผู้โลภเพ่งเล็งวัตถุอุปกรณ์แห่งทรัพย์ของผู้อื่นว่าสิ่งใดเป็นของผู้อื่นสิ่งนั้นจงเป็นของเราเขากระเสือกกระสนด้วยกายกระเสือกกระสนด้วยวาจากระเสือกกระสนด้วยใจกายกรรมของเขาคต วจีกรรมของเขาคตมโนกรรมของเขาคตคติของเขาคตอุบัติของเขาคตรพิขุทั้งหลายสำหรับผู้มีคติคตมีอุบัติคตนั้นเรากล่าวคติอย่างใดอย่างหนึ่งในบรรดาคติสองอย่างแก่เขาคือเหล่าสัตว์นรกผู้มีทุกข์โดยส่วนเดียวหรือว่าสัตว์เดรัจฉานผู้มีกำเนิดกระเสือกกระสนได้แก่งูแมลงป่อง ตะขาบพังพรแมวหนูนกเขาหรือสัตว์เดรัจฉานเหล่าอื่นที่เห็นมนุษย์แล้วกระเสือกกระสนพิขุทั้งหลายผู้ตสัตย์ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้คืออุบัติย่อมมีแก่ผู้ตสัตว์เขาทำกรรมใดไว้เขาย่อมอุบัติด้วยกรรมนั้นผสัสสะทั้งหลายย่อมถูกต้องผู้ตสัตว์นั้นผู้อุบัติแล้ว พิขุทั้งหลายเรากล่าวว่าสัตว์ทั้งหลายเป็นทายาทแห่งกรรมด้วยอาการอย่างนี้ดังนี้ภิขุทั้งหลายคนบางคนในกรณีนี้เป็นผู้มีจิตพยาบาทมีความดำริในใจเป็นไปในทางปทุสไร้ว่าสัตว์ทั้งหลายเหล่านี้จงเดือดร้อนจงแตกทำลายจงขาดศูญจงพินาศอย่าได้มีอยู่เลย เขากระเสือกกระสนด้วยกายกระเสือกกระสนด้วยวาจากระเสือกกระสนด้วยใจกายกรรมของเขาคตวจีกรรมของเขาคตมโนกรรมของเขาคตคติของเขาคตอุบัติของเขาคตภพิขุทั้งหลายสำหรับผู้มีคติคตมีอุบัติคตนั้นเรากล่าวคติอย่างใดอย่างหนึ่งในบรรดาคติสองอย่างแก่เขา คือเหล่าสัตว์นรกผู้มีทุกข์โดยส่วนเดียวหรือว่าสัตว์เดรัจฉานผู้มีกำเนิดกระเสือกกระสนได้แก่งูแมลงป่องตะขาบพังพรแมวหนูนกเขาหรือสัตว์เดรัจฉานเหล่าอื่นที่เห็นมนุษย์แล้วกระเสือกกระสนพิขุทั้งหลายผู้ตสัตย์ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้คืออุบัติย่อมมีแก่ผูตสัตย เขาทำกรรมใดไว้เขาย่อมอุบัติด้วยกรรมนั้นผัสส์ทั้งหลายย่อมถูกต้องภูตสัตว์นั้นผู้อุบัติแล้วพิขุทั้งหลายเรากล่าวว่าสัตว์ทั้งหลายเป็นทายาทแห่งกรรมด้วยอาการอย่างนี้ดังนี้พิขุทั้งหลายคนบางคนในกรณีนี้เป็นผู้มีความเห็นผิดมีทัศนวิปริตว่าทานที่ให้แล้วไม่มี ยันที่บูชาแล้วไม่มีการบูชาที่บูชาแล้วไม่มีผลวิบากแห่งกรรมที่สัตว์ทำดีทําชั่วไม่มีโลกนี้ไม่มีโลกอื่นไม่มีมารดาไม่มีบิดาไม่มีโอปปาติกัตว์ไม่มีสมณพราหมณ์ที่ไปแล้วปฏิบัติแล้วโดยชอบถึงกับกระทําให้แจ้งโลกนี้และโลกอื่น ด้วยปัญญาโดยชอบเองแล้วประกาศให้ผู้อื่นรู้ก็ไม่มีเขากระเสือกกระสนด้วยกายกระเสือกกระสนด้วยวาจากระเสือกกระสนด้วยใจกายกรรมของเขาคดวจีกรรมของเขาคดมโนกรรมของเขาคดคติของเขาคดอุบัติของเขาคดภพิขุทั้งหลายสำหรับผู้มีคติคตมีอุบัติคดนั้น เรากล่าวคติอย่างใดอย่างหนึ่งในบรรดาคติสองอย่างแก่เขาคือเหล่าสัตว์นรกผู้มีทุกข์โดยส่วนเดียวหรือว่าสัตว์เดรัจฉานผู้มีกำเนิดกระเสือกระสนได้แก่งูแมลงป่องตะขาบพังพรแมวหนูนกเขาหรือสัตว์เดรัจฉานเหล่าอื่นที่เห็นมนุษย์แล้วกระเสือกระสนพิขุทั้งหลาย ภูตสัตว์ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้คืออุบัติย่อมมีแก่ภูตสัตว์เขาทำกรรมใดไว้เขาย่อมอุบัติด้วยกรรมนั้นผัสสะทั้งหลายย่อมถูกต้องภูตสัตว์นั้นผู้อุบัติแล้วีิขุทั้งหลายเรากล่าวว่าสัตว์ทั้งหลายเป็นทายาทแห่งกรรมด้วยอาการอย่างนี้ดังนี้